สวัสดีครับ ครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name ครับผมวันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับ รถลุยที่สมาชิก No Name หลายๆคนอยากได้ เพราะเมื่อก่อนมันแพงมากเลยตอนนี้มันไม่แพงละนะครับนั่นก็คือ Toyota Land Cruiser Prado นะครับโฉมปี 05 คันนี้ได้เครื่องดีเซลนะ 3,000 cc Turbo 167 แรงม้านะครับ ราคาแค่ 799,000 บาทเท่านั้นสภาพสีสวยๆนะครับฟังก์ชันใช้งานได้ ครบทุกอย่างนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับมาดูกันดีกว่าครับผมว่า Prado ปี 05 คันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้เนี่ย สีของเขาคือสีเขียวนะครับแต่ที่เราจะเห็นในกล้องมันจะออกเหลือบฟ้าๆเนาะเป็นเขียวครามแล้วกัน ด้านหน้าจะพบกับกระจังนะครับแนวตั้ง ก็สวยดุนะฮะไฟหน้าก็ เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกนะฮะ สภาพ สวยๆ คือมันเป็นรถที่แพงมากเลยนะ ในสมัยก่อนตอนสมัยที่เขาออกมาเนาะก็3ล้านกว่าบาทนะครับเมื่อปี 05 นะ3ล้านกว่าบาทเมื่อปี 05 ตอนนี้เหลือแค่ 799,000 ไซส์ยางนะครับล้อเป็นล้อเดิม นะฮะก็มาพร้อมกับ ยาง BF อันนี้ยางติดรถนะยางขอบ 17 นะครับหน้ากว้าง 265 แก้มยาง 65 นะครับสายออฟโรดนะฮะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนะครับครอบกระจกเป็นโครเมียม คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับแล้วก็ มีแร็กติดมาให้เลยเป็นแร็กเดิมของเขานะครับผม เนี่ย บันไดข้างแน่นๆ นะครับรับน้ำหนักได้100 กว่ากิโลนะฮะขย่มแล้วไม่โยก ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ดีเซลประหยัดน้ำมันคันนี้ก็กินน้ำมันประมาณ10 กิโลเมตรลิตรนะครับโดยที่ว่า เจ้า Prado คันนี้เนี่ยมันเป็นขับ4 full time นะ โดยที่เลือกได้ว่าเป็นแบบ low หรือแบบ high นะครับเดี๋ยวดู ด้านหลังกันก่อนด้านหลังก็จะเป็นเปิดแบบ ไม่ได้เปิดขึ้นนะเปิดแบบตู้กับข้าว มีกระจกเพิ่มมุมมองมาให้นะครับแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ท้ายรถแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของ เบาะหลังนะครับนี่เขาเปิดประตูมาแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของอีกช่องนึงนะครับนี่เป็นเก็บอุปกรณ์ต่าง First Aid นะฮะ เบาะหลังเนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้นะครับถ้าพับขึ้นจะเป็นแบบด้านซ้าย เขาเป็นต้นแบบของ Fortuner เอาง่ายๆนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับแล้วก็พับลงมาเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารที่เป็นเด็กนั่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง เปิดประตูมานะครับ ถ้าใครที่เป็นสายกระบะเนี่ยคุ้นเคยกันเลยเพราะเขาเป็นต้นแบบ Fortuner กับ Vigo เนาะนะฮะก็การตกแต่งจะคล้าย Vigo เลยแต่เพิ่มลายไม้เข้ามานะครับตรงนี้ก็เป็นแผงกระจกไฟฟ้านะครับ ต่างๆตรงนี้เป็นควบคุมกระจกข้าง มี turbo timer มาให้ด้วยเปิดปิดไฟ AC นะฮะปรับในส่วนของความสว่างหน้าปัด พวงมาลัยเป็นแบบ4ก้านนะครับอันนี้ให้ดูความสมบูรณ์ของเบาะก่อน เบาะเขาก็ยังเป็นปรับแมนนวลอยู่นะครับแต่มีด้านหลังให้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถกันดีกว่าอากาศร้อนละลองสตาร์ทกันกุญแจเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเป็น jackknife เนาะเป็นแบบพับๆนะก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกล็อกรถนะครับ เดี๋ยวลุกสตาร์ทก่อนนะฮะ สตาร์ทก็ ไม่ได้มี ความยุ่งยากอะไรนะครับก็แค่เสียบแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็บิดนะครับ คันนี้เนี่ย ไมล์ 398,000อ่ะ398นะครับ ก็ ถ้าเทียบก็คือระยะทางสมกับอายุเขานะฮะ การตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟต่างๆนะครับไฟหน้าออโต้แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของปัดน้ำฝนเนาะ ตามภาษารถญี่ปุ่นแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยเป็นการเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับดูข้างบนกันก่อนตรงนี้เป็น เปิดปิดซันรูฟ นะครับก็คือเป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของตัวกระจกแต่ถ้าเป็นตัวม่านเนี่ยดึงนะ ใช่ครับเป็นดึงปิด manual แต่เปิดไฟฟ้า นะครับ โอเคแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น ช่องใส่แว่นตานะฮะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเป็นเข็มทิศนะ วัดอุณหภูมินะครับผมแล้วก็นาฬิกา หน้าจอเครื่องเสียง เขาเปลี่ยนมาให้แล้วแหละก็ใส่ USB ได้ใส่ SD card ได้นะครับ แอร์เป็นดิจิตอล2โซนนะครับแยกซ้ายขวา แล้วก็มีพัดลมให้สำหรับส่วนด้านหลังด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะ ถัดลงมา Diff lock นะครับผม ปลั๊กไฟนะฮะ อันนี้เป็นปรับ 4 low 4 high นะครับ ตัว N ตรงกลางก็ไว้ใช้ตอนจอดรถนะครับ เกียร์ออโต้4 speed นะฮะ เบรกมือเป็นแบบดึงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไว้ใช้ปรับ โช้คนะครับ แต่ว่าทางเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นไฮดรอลิกแล้ว เพราะว่าโช้คลม มันเสียง่ายเนาะอยู่บ้านเรา แล้วก็ ใช้งานไปแล้วมันจุกจิกเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นไฮดรอลิก เพราะฉะนั้นคันนี้ทนมือทนเท้าใช้งานสบายๆดูแลง่ายนะครับ แล้วก็มี ปุ่มในส่วนของควบคุมความเร็ว ขณะลงทางลาดชันมาให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำนะครับ พนักวางแขนเราเลื่อนได้ด้วยนะ แล้วก็ ช่องเก็บของก็ใหญ่ พอสมควรเลยแหละ ครับ เกะหน้ามาดูเกะหน้ากัน คู่มือยังอยู่นะครับ นั่งข้างหน้าก็สบาย เท่าที่ลองขับดูเครื่องดีเซล ลูกนี้ ก็แรงบิดดีครับ พาตัวรถไปได้สบายๆนะครับทำงานกับเกียร์ 4 speed ที่ ไม่ต้องห่วงเลย ทนสุดๆนะครับของ Toyota เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันดูครับผมไปดูว่าข้างหลังพับเบาะยังไงแล้วก็นั่งข้างหลังกันนะฮะครับก่อนที่จะไปลองนั่งข้างหลังนะ เดี๋ยวดุ๊กลองพับเบาะให้ดูก่อน นะครับว่า มันมีเบาะแถว3เนาะว่าจะเข้ายังไงนี่เลย ก้านตัวนี้นะครับ เราก็แค่ โยกมันขึ้น นะฮะแล้วก็ งัดมันจะไปยกลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งด้านหลังได้นะฮะพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งกันก่อนนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น SUV ขนาดใหญ่เนาะก็ นั่งข้างหลังสบายหายห่วงครับผม มีช่องแอร์ตรงเพดานให้นะครับ ทุกที่นั่งก็คือทั้งแถว2และแถว3โดยที่ว่า ปรับตรงนี้นะฮะ ปุ่มตัวนี้ก็ ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังใช้งานได้นะ ก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้อยู่ปกตินะครับ เบาะหลังของแถว2นะครับ ก็สามารถปรับเอนได้อีกนิดหน่อยด้วยเพิ่มความสบายด้านข้างก็จะมีช่องทิ้งขยะนะครับ หรือว่า ไว้ใช้เก็บเศษตังก็ได้นะฮะ เบาะเขาแยกเป็นพับ2ตอนนะครับ60 40แล้วก็จะมี ที่วางแขน นะครับ ลงมาแบบนี้ นะแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นรถ SUV ที่ ราคาไม่แพงได้ขับ4เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันพอสมควร799เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเจ้า Prado ปี05คันนี้มันเหมาะกับใครบ้างครับครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ detail ต่างๆนะครับ option ฟังก์ชันนะครับของ Prado ปี05เนาะคันนี้ก็อย่างที่ดุ๊กแจ้งไปไมล์เขาเยอะนิดนึง 390,000 แต่ก็ตามอายุครับ แต่อยากให้ดูสภาพโดยรวม สภาพโดยรวมคือยังสวยอยู่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานแน่นอน Toyota ดูแลง่าย ทน service ถูกนะครับ รถคันนี้นะฮะเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางค่อนไปทางขนาดใหญ่ เพราะมันมี 7 ที่นั่ง ครอบครัวที่อยากได้รถไซส์ใหญ่ 7 ที่นั่ง อยากได้รถประหยัดน้ำมันดูแลง่ายๆ สมรรถนะดีๆนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยเหมือนรถยุโรปที่ราคาไม่แรง เพราะคันนี้แค่ 799 นะครับ สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ตามลิงก์ไลน์ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ ตาม QR code นะครับ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ เหมือนที่ลูกบอกไว้ทุกคลิป โทรมาได้เลยครับ น้องเบียร์น้องแจมรอรับสายอยู่ คันเก่าถ้าไม่ได้ใช้เราก็รับ turn รับซื้อนะครับ ครับ ลองเข้ามาชมมาดูรถกันก่อนได้นะครับ ผมนัดเวลากับน้องเบียร์น้องแจมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหน เป็นคันไหน เป็นยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน No Name พวกเรากันด้วยนะครับผม วันนี้ทุกขอตัวละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ